ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PUBG อีกเช่นเคยนะครับ มาอยู่ในแมป Livik เนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านหรือว่าเกาะลอยฟ้านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดี ก็เรียกมันว่า เกาะลอยฟ้าก็แล้วกันนะ โอเค ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะ เอ้ยมีคนนะ อืม หืม อ๋อ มีคนอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็มี อ๋อ ใช่
I got supplies.
อยู่ด้านบน อยู่บนหัวเรานะ
Awesome. I got supplies. I got supplies.
เพื่อนเรามาร์ค เอ่อ <laughs> คูณหก แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ให้ด้วยนะ หมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ จะลงไปข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ อืม โอเคครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ เก็บเหรียญนิดนึงนะครับ หัวม่วง <laughs> เท่จังเลย ขอกินนะ ขอกินยาน้ำก่อน โอเค ตรงนี้น่าจะตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็นสามแยกข้างล่างมุมขวา ผมจะลงไปกอฮัทหรือว่าบ้านคนแค้นนะครับ มีคนหรือเปล่านะ ร่อนอย่างสบายใจเลย บ้านถูกฟาร์มไปแล้วนะครับ โห มีกล่องด้วย ที่หายแล้ว เฮ้ย ยาน้ำที่กินมาตะกี้เนี่ยคือ หมดแล้ว หมดระหว่างการโดดลงมานะ โอเค หมดแล้วก็ซื้อเพิ่มเอานะครับ หืม เสียงบอดเหรอ โอเคครับ ผมว่าจะไปบอมเตอร์ต่อ เผื่อมีคนนะ หืม เสียงเท้า เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ โอเค หมดตี้นะครับ โห เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินมาก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย ตกใจเลย เพื่อนบอกว่านายเก่งมากเลย อะไรเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โห คือผมกำลังจะ <laughs> กำลังจะฟาร์มของเลย สอยเพื่อน โอ้เดี๋ยวเพื่อนเราดู สวย เดี๋ยวผมจะอ้อมขวานะครับ สวยมากครับ ผมจะมาเล่นมุมนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ
Please recall me. ช่วยด้วย
รอแป๊บนะเพื่อน โคตรเก่าเลย โอเคนะ ตรงนี้มีใครหรือเปล่าวะ ผมคิดว่าผมมีโล่นะตะเกีย
Awesome. ช่วยด้วย Please recall me.
โอเคจ้าเพื่อน เดี๋ยวรอแป๊บนะ เหมือนเราเห็นคนแวบๆเลยอ่ะ อืม น่ากลัวมากเลยนะครับ <laughs> ผมเดินมาเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย
ช่วยด้วย
ชิป
Watch out!
อ้อย โคตรกำเลย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
<laughs> โอ้ยเพื่อน เราโดนตุ๋ยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะมีนะ แต่ก็พูดแล้วแบบมันต้องมีอ่ะ แต่สุดท้ายก็
I'm recalling a teammate.
<laughs> แต่สุดท้ายก็โดนอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะลงไปแก้แค้น
Thanks.
อืม พิกัดตรงนี้เลยนะ
Watch out!
ไม่องไม่เอาของแล้ว ผมจะมาแก้แค้นอ่ะ ขอดูของแป๊บหนึ่งก็ได้อ่ะ เฮ้ย ตกใจหมด หมดเวร <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา โห ตกใจหมดเลยนะ คนดู จะมาแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ คือแบบผมเป็นคนขวัญอ่อนมากๆเลย อะไรของบอทเนี่ย มาตรงเวลาเด๊ะๆเลยนะ
Watch out!
ก็เดี๋ยวเราจะแก้แค้นนะ แล้วก็เอาของนะ Let's go
I got supplies.
คุณมากเพื่อน
Watch out!
โคตรกำ เฮ้ยเพื่อนเรายิงไอ้หมอนั่นแล้ว คนที่ยิงเราอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะย่องไปนะ ย่องไปได้ไหมเนี่ย เอ็ม โฟร์ <laughs> เราเมาคืนแล้ว โหของผมหายเกลี้ยงเลยอะ ตีนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเมาคืนนะ ตอนนี้เราก็คิวไปหกแล้วนะครับ เอ้ากำ โหได้ของคืนจริงๆด้วย <laughs> ผมบอกแล้วผมจะมาเอาคืน เอ้า เพื่อนเรา
Enemies ahead!
อ๋อบนเขา เฮ้ย เพื่อนเราโดนข้างหลังอะ โอ้
Please recall me.
เอ่อโอเค
Please recall me.
อืมไปเรียกเพื่อนไม่ได้เดี๋ยว ต้องบอดเหรอ โอเคเราจะปั่นจักรยานไปก่อนเพื่อนนะครับ อืม มาแล้วครับ SOVERKILLS มาแล้ว ปึ๊บ โอเคครับ เอ้ากำหมดตี้ กินไก่โคตรกำ <laughs> โอเคครับ โอ้โหยิงจนเพลินนะสิบคิว โอ้โห สุดยอดมากเพื่อน <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เล่นจนเพลินเลย